สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและนี่คือรายการคนอวดหมารายการที่จะนําเสนอเรื่องราวและความสามารถที่น่ารักของน้องหมาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครถ้าน้องหมาของคุณมีความสามารถเราจะไปหาคุณเองตอนนี้เราอยู่กันที่โซเฮงไทยค่ะซึ่งที่นี่เป็นสถานที่สอนดำน้ำําคาเฟ่สุดชิคย่านเจริญกรุงค่ะและในวันนี้เรื่องราวของเราจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ส,สียังไงรล้วรนพี่ผู้แนะนําตัวกับทางกล้องเลยครอ๋อชื่อผู้สัปปุเสียจินดาน,นะครับเป็นเจ้าของฟาร์มบีเกลิลชื่อ Explorer ทครับพี่ผู้พอดีว่าตอนนี้หนูอยากรูว่าสถานที่นี่คือที่ไหนแล้วมีอะไรยังไงบ้างนะคะอันนี้เป็นบ้านเรานะครับจริงๆคำว่าฟาร์มหมาเนี่ยมันเป็นแค่วิธีการเรียกจริงเราเรียกตัวเองว่าเป็นผู้เพาะพัุนมากกว่าแล้วก็ใช้บ้านเราเนี่แหละเป็นที่เพาะเลี้ยงสุนัขครับ ที่นี่ก็จะเป็นสถานท่องเที่ยวเรียกว่าโซนไทยนะครับแล้วก็ธุรกิจหลักพี่คือเนสอนน้ำน้ำทำไมพี่พูดถึงเปิดตามบีเกร์นะคะเริ่มต้นจากอะไรคือจริงมันก็ต้องเริ่มด้วยความรักสัตว์เราชอบสัตว์โดยเฉพาะหมาเนี่ยเป็นหลักทีนี้พอเราเริ่มเลี้ยงหมามันเนี่ยจริงๆไม่ได้เริ่มไม่ได้เริ่มเลี้ยงด้วยบีเกร์นะเลี้ยงด้วยสายพันธุ์ชาวบ้านยตัวแรกที่พี่ซื้อก็จะเงินเชฟเพิร์ดอนเซเชียนเนี่ยแล้วก็หมามาแล้วก็มัน บางทีอย่างที่บอกมันไม่ฟิตกับชีวิตของเราตัวใหญ่กันไปจนวันหนึ่งก็เลยไปเห็นบีก็ว่าเออมันเหมาะก,กับเรานะวฟไลฟ์เรามันเหมาะก,กับไลฟ์สไตล์เราว่าตัวไม่ใหญ่มากอยู่ในบ้านได้นะครับไม่วุ่นวายเรื่องขนเพราะเราเป็นผู้ชายเราไม่ค่อยไม่ค่อยสำอาง,อางไม่ตไปนั่งแปรงลลนะขนอะไรเงี้ยก็เลยชอบบีกตทีนี้พอชอบบีก็ปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือเราก็มีเขาเรียก อชีเนเรามาสายประกวดเราก็อยากจะประกวดเราก็เริเ่มจะบขอรูปหมาประกวดเราเป็นที่เริ่มต้นเลยเป็นศึกษามาบา้างที่เกี่ยวกับดีก็ไม่ได้ศึกษาเลยค่ะคือไม่รู้เกี่ยวกับน้องทิสใสของลักษณะของดีก็เลยเราจะเล้หมาสักตัวเ,เรียต้องเลือกที่มันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราไลฟ์สไตล์ค่ะไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงบอกเช่นเราเป็นคนอยู่คอนโดก็ต้องมีความความคิดของเราต่อไปว่าเราต้องการดีก็เนี่ยประเภทไหน มีหลายประเภทเหรอคะใช่อ๋อ oh, ช่วยแนะนำหนูหน่อยได้ไหมอะ่ะคือจริงๆประเภทหลกักๆของบีเกิลเนี่ยมันอยู่สองนะคือพวกลาสัตลาสัตบีเกิลเนี่ยประวัติมันเลยก็คือเป็นสุนัขลาสัตบีกลเป็นเป็นสุนัขลาสัตพันธุ์เล็กไว่ากระต่ายนะครับหมาบ้านไหนละอาเก่งคนนั้นก็จะเป็นแชมป์อ,อันนั้นก็จะมีเป็นแชมป์ประเภทนึงก็คือลาสัตไกประเภทหนึ่งเนี่ยประกวดสัยของพันบีเกิลนะคะน้องเขานิสัยเป็นยังไงบ้างอะคะเท่า<อ>ที่เราจะ ถ้าตามสื่อนะตามโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยก็จะมีคนมาโพ Girls, สต์บิเกราซนพลังงานเยอะทําลายล้างสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันแต่ที่พี่บอกมันมีสองสายพันธุ์คือถ้าเป็นสายพันธุ์ประกวดเนี่ยมันจะพรุนี้มันจะน้อยลงหน่อย<แ>มันจะเปิดประมาณว่าแม่ปูสอนลูกปูอ่ะ,ค,ะคือสายประกวดเนี่ยมันจะอยู่กับกับมนุษย์ก็คือนอนกับเรากินกับเราเวลาแม่โดนดุไปกัดขาโต๊ะลูกก็รู้ละเอกัดไม่ได้เดี๋ยวโดนดุ ใช่ไหมครับมันจะเป็นแบบนี้คือพฤติกรรมเรียนแบบกันมาแต่ถ้าเป็นพวกสายล่าสัตว์มันก็จะอยู่ในฟาร์มอยู่ด้วยกันเองในหมา4ี่ห้าสิบตัวมันก็จะไม่มีการเรียนรู้พฤติกรรมที่การอยู่ร่วมกับมนุษย์แต่ที่อยู่ตรงนี้จริงๆเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับประมาณสิบแปดตัวไม่รวมลูกหมานะเพราะตอนหลังๆเนี่ยเราเริ่มคือมันจากัดหนึ่งเรื่องคนเลี้ยงอะที่นี่ที่เยอะที่กว้างพอที่เลี้ยงห่ยตัวแต่ด้วยคนเลี้ยงมันหายาก ก็เลยแบ่งหมาไปให้น้องที่เ่วนต่างันเขาเลี้ยงว่ามีมีคอกใหม่ขึ้นมาของน้องพีเกิลไม่ทราบว่าพาไปดูไหนได้ไหมคะเดี๋ยวให้ดูได้แต่ซื้อไม่ได้แล้วนะเพราะว่าลูกหมาคองนี้จองตอนนี้ลูกหมาเราเนี่ยนี่คุยกันวันนี้เดือนมิถุนากลางกลางเดือนเนี่ยนะครับปีหกสามเนี่ยนะตอนนี้ลูกหมาพี่เนี่ยที่จองันเนี่ยข้ามมปถึงปีหกสี่แล้วตอนนี้นะคือถ้าสมมติมินนี่สนใจจริงๆก็ ต้องมาศึกษาอย่างเงี้ยมาดูพ่อแม่พันธ์ุมาดูหมาข้อที่แล้วเดี๋ยวให้ดูขอฟรีนะตัวนไหมครับขอฟรีเนี่ยเราจะเลือกคนคนขอนะคือที่หนึ่งจะต้องมีบ้านชัดเจนว่าหมาเราไปแล้วเนี่ยไม่ต้องเหวี่ยงกลับมาคือหมาไปแล้วมีเจ้าของไปตลอดชีวิตนะครับรักมังดูแลมันตอนมันแก่เจ็บป่วยแต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่ไหวจริงๆสมมติพี่ให้มินี่ไปตัวนึ่มันมินี่บอกพี่ หนูต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้ว <ไป S 1> อะไรอย่างเงี้ยเอากลับมาที่นี่ห้ามมาไปแจกจ่ายห้ามมาไปผสมพันธุ์ไปทำพ่อแม่พันธุ์เพื่อจะไปขายลูกไม่ได้อ๋อเข้าใจะะแล้วค่ะได้ค่ะได้ยังไงรบกวนพี่ผู้พันดี๋ยวไปดูไปดูรูกหมากกันหดูล<ๆ>ูกหมากันไปเลยค่ะ ที่อ,อันนี้ใช่ใช่ห้องใหม่ที่พี่พูบอกมาเปล่าคะใช่ครับห้องห้องนี้ตอนนี้อายุห้าสิบวันนตัวประมาณนี้ราคาเท่าไหร่อะคะพี่สองตัวนี้ขายหมดแล้วนะ<อ>ตัวหนึ่งขายไปตัวละห้าหมื่นห้าแต่นี่เขาจองมาตั้งแต่เดือนมีนามีนาเอแต่เมษาพฤษภามิถุน,นาสามเดือนแล้วทำไมทำไมจองไว้แต่ยังไม่มาเอาหรอ,อยังไงคะลูกหมานี่เราจะส่งให้ลูกค้าได้ตอนลูกหมาหกสิบวันครับอ๋อก็คือเวลาสองเดือนให้ฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยก่อน อตอนนี้สีจะดูคร่าวๆก็คือความแข็งแรงค,ความล่าเริงลูกหมาจะต้องไม,ไม่ไม่ป่วยนะครับอย่างเรื่องสีสนันนี่นทีหลังดูที่เป็นความแข็งแรงโดยภายนอกก่อนอย่างเงี้ยเล่นกระจายอย่างเงี้ยแข็งแรงแน่นอนออพี่คะเราถ้าเกิดว่าหนูจะเลือกน้องหมาเนี่ยจะเลือกยังไงคะสวัสดีครับสองตัวเนี้ยมันเป็นพี่น้องกันนะครับจริงสวยทั้งคู่ แต่เดี๋ยวไปดูพ่อแม่มันก่อนเดี๋ที่พี่พูดไปตอนแรกอะว่าถ้าจะดูเรื่องลูกหมาเนี่ยต้องดูจากพ่อแม่มาเดี๋ยวดูพ่อแม่มาแล้วเดี๋ยวค่อยมาเรื่องลูกหมากันว่าเราชอบแบบไหนดีไหมครับค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะครับพี่ผู้อันนี้คนข้างๆพี่ผู้นี่คือพี่ตู่พี่ตู่<ท> <yapmış S 2> นะครับชื่อวรพลศิลป์ีเป็นสิทธเอกสิทธเอก๋มเป็นลูกศิษย์เนาะไม่หรอกเป็นรุ่นน้องเลี้ยงหมาไมด้วยกันนานแล้วแล้วตอนนี้ เขามาสนใจบีก็เพาะอยู่ด้วยกันอ๋ออันนี้หมาพี่ตู่อ๋อหมาของพี่ตู่เหรอคะอันนี้น้องหมาชื่ออะไรคะชื่อชื่อมัสแตงโอ้ชื่อรถดังด้วยนะมัสแตงอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้มัสแตงตอนนี้อายุสองขวบครับอ๋อเป็นพ่อพันธุ์แล้วเป็นพ่อพันธุ์แล้วด้วยใช่และอย่างนี้น้องหมานี่มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างไหมคะอย่างเงี้ยเดินสวยเดินสวยได้รางวัลเยอะ คือหมาหมาที่เป็นหมาประกวดอย่างมาสแตงเนี่ยเราไม่ค่อยฝึกเรื่องอื่นเราตอนนี้เราจะเน้นให้เขาอยู่กับเรายัางมีความสุขกับประกวดเหมือนนางงามเดินสวยยังไงอะไรยังไงอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าไอเรื่องการที่ฝึกให้นั่งชิดหมอบคอยนี้ยังไม่ฝึกรอให้ประกวดเสร็จก่อนเอาแล้วทำไมถึงไม่ฝึกอะคะที่เรายังไม่ฝึกให้เขานั่งชิดหมอบคอยตอนนี้ครับเพราะว่า,าเวลาในสนามประกวดเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาไปนั่งไปชิดไปหมอบไปคอยเนี่ย มันจะเสียท่าทางเขามันต้องยืนสวยเดินสวยเป็นหล<อ>ักอย่างเงี้ยกำลังจับโพสตให้ยืนสวยเราจะฝึกเน้นๆเนี่ยยืนสวยๆอย่างเงี้ยตัวนี้เนี่ยเป็นพ่อพันธุ์ที่ไซส์เรียกว่าไซส์เกิน13นิ้วนะครับมันจะมีวิเครนีมีเกิน13นิ้วไม่เกิน15นิ้วกับ13นิ้วก็ต่าลงมานะครับอันนี้เป็นประมาณตัวสูงประมาณ1 4นิ้วแต่จะเรียกว่าหมา15นิ้วไว้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่ มาแส่งคณะมาเยอะมากนะเป็นเบอร์หนึ่งนะ 1. 1> อันดับหนึ่งของสุนัขบีเกิลที่เกิดในประเทศไทยอ่าเป็นสุนัขแล้วปีที่แล้วนะครับในใน,ในทุกรายการคือนี่อันดับหนึ่งของที่เกิดในเมืองไทยนะครับมันก็มีคนนำหมาเข้ามาประกวดอันนี้ก็สู้ได้ลักษณะที่ดีของน้องบีเกิลน,นี่ยังไงคะพี่บีเกิลน,นะครับบอกแล้วว่าเป็นหมาล่าสัตว์โอเคลักษณะทั่วไปของเขาเนี่ยจะต้องมีความสมดุลข้างร่างกายค,ความสูง นะครับเราจะวัดจากไหล่ตรงนี้ไปจนถึงปลายเท้าเนี่ยนะครับความสูงคือไม่เกิน15นิ้วอย่างตัวนี้ประมาณ14ครึ่งเราวัดกันแล้วนะท่นก็หมายความว่าความสูงจากปลายเท้าถึงหันไหล่คือ14นิ้วครึ่ง mm. มันก็ควรจะเท่ากันกับความยาวของลําตัวเหมือนกันก็คือ14นิ้วครึ่งนะครับกระดูกถ้าเขาเป็นหมาหนากระดูกเขาต้องใหญ่ตามถ้าเขาเป็นหมาบางกระดูกหนาได้แต่ก็ไม่ค่อยสมส่วน เรามายืนดูเขาแล้วเนี่ยเราต้องติไม่ได้ว่าเขามีตรงไหนไม่สวยตรงไหนสวยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลเปิดมันสมส่วนไปทั้งตัวนะครับมาตรฐานหลักๆของมันก็คืออย่างเช่นหลังตรงมุมขาหลังสวยมุมขาหน้าตรงพร้อมวิ่งในระยะทางไกลที่สําคัญปลายหางเนี่ยต้องขาวบีเกิลเนี่ยถ้าปลายหางดําหรือสีเดียวกับตัวเนี่ยผิดต้องมีอย่างน้อย 3- 4สเส้นที่ขาวถึงจะถูกมาตรฐานอันนี้สําคัญ เดี๋ยวจะเอาหมา13นิ้วมาให้ดูอีกตัวนึงเดี๋ยวอ,อันนี้น้องชื่อเกรซเกรซเกรซแล้วยูเท่าไหร่ล้วคะเนี่ยเกรซเนี่ยเป็นพี่น้องกับดาสเมกี้นี้ข้อเดียวกันเลยแต่นี่ตัวเมียอ๋อเป็นตัวเมียนะครับคือถ้าได้ดูจริงๆเนี่ยถ้าดูกันตามสัดส่วนเนี่ยมันก็จะเล็กกว่าหนิดหนึ่งกระดูกก็จะบางกว่าน,นิดนึงน้องตัวเล็กกว่าเมื่อกี้อีกใช่แต่ที่สําคัญค,คือตัวนี้เป็นไซส์ต่ํากว่า13นิ้ว ต่ำกว่าส3มคือตัวเล็กที่พี่บอกหนูไงว่าถ้าหนูเลี้ยงอ่ะหนูควรจะถ้าอยู่คอนโดเนี่ยอ่าอุ้มง่ายขึ้นรถง่ายอะไรง่ายหมดเลยนะครับเนี่คือไซส์ที่เหมาะกับคนที่พื้นที่แคบๆหน่อยนี่ชิกเกรสนี่ก็แชมป์แล้วเยมเป็นแม่พันธุแล้วโอ,โอเจมเป็นแม่พันเราด้วยใช่ a d ด r เขามีลูกแล้วนะนี่ยังไม่มีจะ <C> e <ars> คิดว่าปลายปีนี้ครับน่าจะจองได้ไหมถ้าจะคล้องเนี่ยได้คลองเนี่ยจองได้ แล้วเรามีวิธีการเตรียมตัวแม่พันธุ์ยังไงบ้างนะคะคืออันดับแรกเลยเนี่ยถ้าจริงๆแล้วเราควรจะมีการตรวจสอบร่างกายเขาเช็คร่างกายเขาเช่นมีปัญหาเรื่องข้อสะโพกหัวไหล่นะครับมีปัญหาเรื่องผิวหนังไม่ก่อนอันนี้คือการเตรียมเป็นแม่พันธุ์คือมันจะถ่ายทอดทางพันธุกรรมทั้งดีและไม่ดีเราต้องอาที่ไม่ดีหาให้แจกก่อนมันมีอะไรบ้างไม่ดีถ้ามันไม่ดีแล้วมันดูแล้วรุนแรงเราไม่ใช่ทําแม่พันธุ์นะครับเพราะลูกหมาก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นซะเสเยอะ ตาม d n เนไปแต่ทีนี้ถ้าเลี้ยงชัวร์แล้วตัวนี้สุขภาพภายในภายนอกดีแล้วพร้อมแล้เป็นแม่พันธุ์ครั้งนี้การเตรียมก็คือเรื่องการให้อาหารนะครับการออกกําลังกายนะครับการดูแลประจําวันก็เน้นหน่อยนะครับ <Okay. S 1> แต่ที่สําคัญคือการเลือกพ่อพันธุ์การเลือกพ่อพันธุ์ใช่ครั้งนี้เราก็ต้องมาดูแล้ที่เรามาน้องขอที่มินนี่ถามพี่ว่าพี่ สามหมื่นห้าเนี่ยซื้อไปมีเพชรดีกรีให้ไหมมีใบอะไรให้ไหมเนี่ยใช่เพชรดีกรีเนี่ยจะบอกให้นั่นแหละคือตัวที่จะบอกว่าหมาตัวนี้ให้ลูกเป็นอย่างไรแต่เราต้องดูเป็นด้วยอย่างเช่นในเพชรดีกรีเขานะครับอย่างนี้นมินนี่ดูภายนอกมินนี่ไม่มีทางรู้เลยเขาหน้าตาไม่เหมือนแดชจะไม่มีทางรู้เลยเป็นพี่น้องกับแดชถูกปะ่ะค่ะแต่นี่บอกว่าเอา้าแล้วทค่นี่หนูซื้อไปแล้วไปหาพี่ตู่หนูก็ไม่รู้ว่าตัวเนี้ย เป็นลูกไครหนูผสมกับหมาพี่ตู่เรื่องหนูไปชอบแดชจะพี่ผสมมาเป็นไงลูกมันก็จะเรียกว่าอินดีคือเลือดชิดพี่น้องผสมกันพี่น้องผสมกันก็จะต้งตองพิการมีปัญหาสุขภาพได้นะครับแต่ทีนี้บอกว่าไอพิธีกรีก็จะเป็นตัวบอกเองว่าเออไอเนี่เป็นพี่น้องแดชอันนี้มันอ๋อเป็นป้าแดชเป็นหลานแดชอะไรผสมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนั้น แล้วก็มันจะเป็นแฟมิลี่เทรจะบอกหมดพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นก็ <_ S 2> คือว่าถ้าเวลาเราซื้อสุนัขต้องมีใบเพจถึงนะคะใช่แล้วถ้าไปซื้อที่มันไม่มีใบเพจให้อะอก็แปลว่าคนที่เพาะก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องการเพาะพันธุ์ที่ถูกต้องมาแนะนำหนึ่งเลยผิดที่คนเพาะเลยเพราะนั้นแปลว่าไม่ได้ไม่ได้สนใจพี่พัฒนาพันธุ์ยังที่เราเพาะอยู่ทุกวันเนี้หลักเลยก็คือพัฒนาสายเลือดหมาพันธุ์เนี้ยให้ดีขึ้นไปกว่าที่เราได้มา คือให้สวยกว่าเดิมให้สวยกว่าปู่ย่าตาทั่วที่เราได้มาก่อนจากการในวันนี้นะคะก็อยากจะรบกวนให้พี่ผู้ฝากช่องทางการติดต่อให้กับแฟนๆที่ดูด้วยอยู่ทางบ้านครับวาะว่าก็จะมีเพจของเราเป็นเพจ explore b i e g e แล้วก็ sparta นะครับ talk channel ของพ่ตู่ซึ่งสองเพจเนี่ยมันก็จะโชว์หมาของเรานะครับก็จะให้ความรู้บ้างพูดถึงประวัติศาสตร์ของสุนัขบ้านเราแล้วพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงดูอย่างคำถามที่ที่ถึงเนีตัวผู้ตัวเมีย เล,ลี้ยงไรดีก็จะเขียนลงไปในนั้น,นะครับหรือว่าเรามีเรื่องการให้อาหารหรือมีคําถามสงสัยก็ถามมาในเพจได้ช่อง YouTube ก็ตามช่องของรายการไปเนาะ,ะตอนจาการวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดซับสไครต์ให้ทางช่องของเราด้วยนะคะและอีพหน้าจะไปที่ไหนนะั้นหรือว่าเราจะพาไปดูน้องหมาที่มีความสามารถพิเศษยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะสาหรับวันนี้สวัสดีค่ะ